สวัสดีครับพี่แน็ก พี่รู้จักตำนานผีครูเก่าไหมครับ ที่โรงเรียนผมจะมีครูภาษาไทยคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน โดยที่ผีคนนี้เนี่ยเฮี้ยนมากครับพี่แน็ก ใครไม่ซื่อสัตย์เนี่ยก็จะโดนลงโทษแบบแสนสาหัสเลยนะครับ มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ไปแอบเล่นยากันตอนตึกปิด
โอ้ยของแม่งโคตรดีเลยว่ะ
สุดๆอ่ะ
มีใครไม่มีใครมาเห็นแน่หรอวะ
แต่ในตอนนั้นก็มีคนมาเห็นพอดี แต่เด็กสองคนนั้นกลับไม่สะทกสะท้าน แถมยังกลับให้เงินเพื่อปกปิดปากไม่ให้บอกใคร แต่คนที่มาเจอกลับไม่เอา เพราะก็กลัวผีครูเก่าเช่นกันครับ แต่เด็กกลุ่มนั้นเนี่ยก็ยังไม่สำนึก แถมยังท้าให้ออกมาด้วยนะครับ พอลงมาจากตึก เด็กกลุ่มนั้นก็จะเจอกระดาษใบเดิมที่ติดอยู่ที่เดิม แต่ตอนแรกเนี่ยพวกเขาอะดึงออกไปแล้วนะครับ
แม่งมาอยู่ได้ไงวะ
แล้วก็โยนทิ้งอีกครั้งเพราะคิดว่ามีคนมาแกล้ง พอเด็กหนุ่มคนนั้นน่ะเดินแยกออกมาคนเดียว กลับได้ยินมีคนเรียกตัวเองอยู่ไกลๆ แล้วอยู่ๆก็วนลูปกลับมาที่เดิม มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สุดท้ายผีครูเก่าก็ตามมาเอาชีวิต เด็กที่ไม่ซื่อสัตย์จนถึงแก่ความตายโดยที่สุด เรื่องมันก็เป็นประมาณนี้ครับพี่แน็ก